สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
โตโยต้า วีโก้ ปี สองพันสิบ นะคะ แคปเปิดได้ค่ะ มาด้วยราคาเงินสดนะคะ คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถแจ้งจดในปี สองพันสิบ นะคะทุกท่าน แจ้งจดทะเบียนนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดีค่ะ ภาษี หกเจ็ด ภายในสวย ด้านนอกมีงานเก็บนะคะ แคปเปิดได้ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power นะคะ ภายในยังสวยค่ะ แต่สีรอบนอกไม่ค่อยสวยนะคะ ก็คือมีงานเก็บสีนั่นเองนะคะทุกท่าน พร้อมขับพร้อมใช้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ด้านหลังปูแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ ดีเซลนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สนใจดูรถได้แถวบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรคุยโดยตรงสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดดูรถนะคะ เน้นติดต่อโดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ